รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร่ บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราขอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจ ลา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 
ตอนแผนยึดเมืองครั้งใหญ่ ความเดิมตอนที่แล้วไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่าแท่งผลึกปริศนาที่อูโน่ถือเล่นอยู่นั้นจะมีพลังพิเศษสามารถสร้างหมอกสีรุ้งได้ทำให้ทุกคนมีความหวังในการกลับบ้านอีกครั้ง
อากาศดีดีใจ
ใช่แล้ว
ฮะเอ๊ะ โยมพี่แจ็คทำไมถึงมานอนอยู่ตรงนี้ล่ะครับหรือว่าจะแอบมานอนกลางวันอู้งานเหมือนอาตมา
ใครบอกว่าอู้ล่ะเมื่อคืนแจ็คไปตามดูอูโน่ว่าไปเล่นที่ไหนบ้างเพื่อจะเจอว่าอูโน่ไปเอาแท่งผลึกมาจากไหนแต่เจ้าเด็กเนี่ยพลังก็เยอะเหลือเกินคลาเล่นไปโน่นไปนี่ทั้งคืนจนแจ็คไม่ได้นอนเลยอะฮ้าว แล้วได้เบาะแสใดบ้างไหมล่ะไม่เลยครับไม่มีวี่แววอะไรเลย
เฮ้ยแท่งผลึกนั่นอยู่ที่ไหนกันแน่นะ
พี่หลุยพี่หลุยพี่หลุยอยู่นี่เอง
มีอันใดหรือวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว
ก็คือว่าเราพบสิ่งประหลาดในทะเลน่ะ
ไหน เนี่ยเหรอโอ้อันใดกันนี่เจ้าแพไม้ประหลาดนี่มันคือสิ่งใดกัน
คืออะไร
นั่นสิขอรับเหมือนกับเป็นกล่องยักษ์อันใดสักอย่างเลย
เปิดด้วยเอ้ย
ปอเก้ระวังตัวด้วยนะ
ไปแล้ว
เฮ้ยมีตัวอันใดอยู่ข้างในนี้ด้วยเนี่ยเฮ้ยตัวอะไร ว้ายโอ้ย
ปอเก้
อะไรไดโนเสาร์ตัวยักษ์ใหญ่เลยมาอะไรไงเนี่ยไม่ใช่เรือไดโนเสาร์ตัวเดิมด้วยนึกว่าจะเป็นฝีมือของนิวตันอีกแล้ววะ คิดถึงข้าขนาดนี้เลยเหรอจ๊ะใช่แล้วข้าเองแหละ เป็นมือเจ้าจริงๆด้วยนะนี่เจ้าจะตามรังควานพวกเราไปถึงไหนจะอยู่กันอย่างสงบสุขบ้างไม่ได้หรือไงสงบสุขกันเหรอที่ผ่านมาพวกเจ้าดูถูกดูแคลนข้าเห็นข้าเหมือนทาสรับใช้ไม่เคยเกลียดข้าเลยแบบนั้นไม่สงบสุขตรงไหนข้าต้องเจอคนที่กดขี่ข่มเหงมาตลอดชีวิต ตั้งแต่เด็กๆข้าเคยเป็นลูกมหาเศรษฐีมีชีวิตสุขสบาย แต่แล้วพ่อแม่ข้าก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหัน พอข้าไม่มีเงินไม่มีอำนาจทุกคนก็แต่ดูถูกข้าถากถางข้ากดขี่ข่มเหงข้าสารพัด พอข้าอดอยากถึงขีดสุดข้าก็เลยเริ่มขโมยของและขโมยมากขึ้นมากขึ้นจนข้าเริ่มกลับมามีทรัพย์สินอีกครั้ง คนที่เคยดูถูกข้ากลับมาเอาอกเอาใจข้า ยิ่งข้ารวยขึ้นมีอำนาจมากขึ้นทุกคนก็ให้เกียรติข้ามากขึ้นเท่านั้น ตั้งแต่นั้นมาข้าก็ปฏิญาณกับตัวเองว่าข้าจะต้องมีอำนาจเหนือทุกคนจะไม่ยอมให้ใครมาเหยียบหยามข้าได้อีก ในเมื่อข้าต้องติดอยู่ที่นี่ข้าก็จะต้องเป็นราชาของนครลับแลมีอำนาจเหนือพวกเจ้าทุกคนและเจ้าไดโนนี่แหละที่ทำให้ความหวังของข้าเป็นจริง
นี่แกไปเอาไดโนเสาร์มาจากไหนอีกแล้วเนี่ย
เปล่าเจ้าไดโนนี่น่ะคือแม่ไดโนเสาร์ทั้งหมดที่พวกเจ้าเคยเจอไงเล่า
เอ๊ะแม่ไดโนเสาร์
พวกเจ้ายังจำตอนที่นั่งบอลลูนคราวก่อนได้ไหม ตอนนั้นพวกเจ้าไปเจอร่องรอยสัตว์ลึกลับบางอย่างเข้า หลังจากนั้นข้าก็ลองไปสำรวจแถวนั้นดูเพิ่มเติมจะได้พบกับรังของมัน
เจ้าก็เลยเอาไข่นั้นมาเพาะลูกไดโนเสาร์หลอกหาผลประโยชน์จากเรา
ถูกต้องแต่แผนการคราวนั้นก็ถูกพวกพระเณรขัดขวางไว้ซะก่อนข้าก็เลยต้องคิดหาแผนใหม่โดยการไปตามจับเจ้าไดโนเสาร์ตัวแม่นี่มาถล่มพวกเจ้าให้ยับไปเลย เอาเลยไดโน่
เฮ้ยพวกเราอย่าไปกลัวมันจัดการมันเลย นี่แน่เฮ้ย
ว้าย ว้ายนี่แน่ ว้ายนี่แน่
เฮ้ยเฮ้ย มาเต็มเลยเนี่ย
ไงไดโนเสาร์มันทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> เพราะข้าได้ฝังชิปควบคุมสมองเข้าไปในหัวของเจ้าไดโน่นะสิข้าได้สั่งให้มันทำอะไรก็ได้ อ๋อเป็นสิ่งที่มาจากโลกยุคหน้าสินะแต่ข้ายังข้องใจอยู่เจ้าของสิ่งนั้นเข้าไปติดในหัวไดโนเสาร์ได้เช่นใดกันข้าก็ปล่อยแก๊สยาสลบให้มันดมก่อนสิพอมันสลบแล้วจะเข้าไปทำอะไรก็ได้ อ๋อ แล้วเจ้าไปเอาแก๊สยาสลบอันใดนั่นมาจากไหนข้าก็ผสมสารเคมีผลิตของข้าเองสิอ๋อแล้วแล้วแพยักษ์ลำนี้เล่าลำพังเจ้าคนเดียวสามารถต่อแพใหญ่ชนิดได้ด้วยหรือ ข้าเป็นไดโนเสาร์ยักษ์เป็นแรงงาน แล้วก็อุปกรณ์ไฮเทคอีกมากมายทำไมแพ้แค่นี้ข้าจะต่อเองไม่ได้อ๋อแล้วแล้วเฮ้ยสงสัยอะไรกันนักหนาเนี่ยเอาเป็นว่าข้าทำอะไรมันก็เรื่องของข้าตกลงไหม กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า
โอ้ย
หลุย
โอ้ยโอ้ย
ในฐานะที่เจ้าเป็นผู้นำของทาราสวรรค์ถ้าเจ้ายอมยกเมืองทาราสวรรค์ให้ข้าปกครองข้าจะละเว้นไม่ทำลายเมืองนี้
ฮะให้ข้ายกเมืองให้เจ้าข้าทำไม่ได้หรอกข้าไม่ได้มีตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองอันใดข้าไม่มีสิทธิ์ตัดสินแทนผู้อื่นหรอก
ไม่ยอมงั้นเหรอเจ้าไดโน่ถล่มเมืองนี้ให้สิ้นซากไปเลย
ฮะ ไม่นะหยุดหยุดหยุดพอได้แล้ว เจ้าอยากได้ธาราสวรรค์ใช่ไหมข้าขอยกธาราสวรรค์ให้เจ้าก็ได้
ทันลุย
ข้าขอโทษนะทุกคนข้าไม่รู้จะทำเช่นใดแล้วจริงๆ โถ่เอ้ยแหม ธาราสวรรค์ของเรา
ธาราสวรรค์เป็นของข้าแล้ว <laughs> ต่อไปก็ตาท่านโซติสเงื่อนไขเดียวกันท่านยอมยกคีรีสัพยาให้ข้าปกครองหรือไม่ เออเออคือเรื่องใหญ่เช่นนี้ข้าคงต้องส่งเรื่องให้สภาเมืองพิจารณาลงมติกันก่อน เจ้าไดโน่
ท่านโซติสพวกเราขอลงมติยกคีรีสัพยาให้นิวตันขอรับเอาให้ไปเถอะ
เออในเมื่อมติเป็นเอกฉันท์เยี่ยงนี้ <laughs> มันต้องอย่างนี้สิ
ท่านพ่อนี่ท่านจะยกคีรีสัพยาของเราให้กับคนเช่นนี้จริงๆหรือ
จะให้ข้าทำเช่นใดล่ะลูกพ่อคราวนี้ก็ตาเจ้าแล้วปอเก้เงื่อนไขเดียวกันเจ้าจะยอมยกผาตำรับให้ข้าหรือไม่
ฝันไปเถอะชาวผาตะวันดับไม่มีวันยอมจำนนต่อผู้ใด
ข้าคิดไว้แล้วว่าเจ้าต้องพูดแบบนี้ช่วยไม่ได้ เจ้าไดโน่เข้าไปถล่มผาตะวันดับให้ลาบไปหน้ากลองกันเถอะ
ระวัง
ไปแล้ว เออเจ้านั่นตรงไปทางผาตะวันดับแล้วพวกเรารีบขึ้นเครื่องร่อนกลับไปที่ผาเดี๋ยวนี้เตรียมเปิดศึกเต็มกำลัง อย่าฝันว่าจะเข้ามาเหยียบผาตะวันดับได้เลย พลธนูเตรียมพร้อม ยิงได้
ครับยิงได้
กับดักม่านธนูใช้ไม่ได้ผลหรือเนี่ย
<laughs> ของกล้วยแบบนี้ทำอะไรเจ้าไดโน่ไม่ได้หรอก
นี่ถ้าเช่นนั้นเครื่องดีดหินเตรียมพร้อม ยิงได้
ดีดหินไป
บ้าจริงมันปัดกลับมาได้อีก
<laughs> เจ้าไดโน่ลุยไปเลยไม่ต้องยั้ง
หน่อยแน่พลเครื่องร่อนบุกเข้าโจมตีได้
คนที่สูงน่าจะมองไม่เห็น นี่เลย เออตึ๊บตึ๊บ สำเร็จแล้วมันเจ็บตามองไม่เห็นแล้ว ต้องเจออีกกระด้งหนึ่ง โอ้โหเครื่องร่อนร่อนแบบไม่เป็นท่าแล้วเนี่ยโอ้ยเละเลย
ฮะโอ้
โอ้ย
เละเลยแผนการศึกของข้าล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยเลยเนี่ย
ปอเก้ข้าว่าเราสู้ไดโนเสาร์นั่นไม่ได้หรอกตอนนี้เราถอยก่อนดีกว่า
ไม่มีวันข้าจะไม่ยอมแพ้ต่อศัตรูหน้าไหนเป็นอันขาดไป
ปอเก้ เป็นอะไรหรือเปล่าปอเก้
เป็นโถ่นี่ข้าสู้มันไม่ได้จริงๆหรือเนี่ย
โยมปอเก้อย่าทำอะไรเกินตัวอีกเลยคนเราต้องรู้จักประเมินตัวเองขืนดื้อดึงต่อไปก็มีแต่จะสูญเสียมากขึ้น
แต่ถ้าข้ายอมแพ้ข้าก็เป็นคนขี้ขลาดนะสิ
การแพ้ครั้งนี้เราไม่ได้ถอดใจยอมแพ้ไม่คิดสู้เลยเสียหน่อย แต่ในเมื่อวิธีการเดิมมันแก้ปัญหาไม่ได้เราก็ควรถอยมาตั้งหลักคิดหาวิธีการใหม่คนที่กล้ายอมรับความล้มเหลวของตนเองผู้นั้นไม่ใช่คนขลาดเขลาแน่นอน
ข้าเข้าใจแล้วครั้งนี้ข้าจะยอมถอยก่อน ข้าขอประกาศยอมแพ้ต่อนิวตันเลิกทำร้ายผู้อื่นได้แล้วผาตะวันดับเป็นของเจ้าแล้ว
<laughs> เยี่ยมมากในที่สุดนครลับแลทั้งหมดก็เป็นของข้า
โถ่
พวกเรายอมแพ้แล้ว แต่ว่าพวกท่านชาวคลองพุทธจะอยู่ที่นี่ไม่ได้รีบหนีไปจากที่นี่เสีย
อ๋อเอ๊ะทำไมล่ะครับ
เพราะพวกท่านเคยขัดแย้งกับนิวตันไว้มากมายถ้าพวกท่านอยู่ที่นี่มันต้องคิดอาฆาตแค้นพวกท่านแน่ๆและอีกอย่างนะถ้าจะมีผู้ใดที่คิดหาวิธีต่อกรกับไดโนเสาร์ได้ก็น่าจะเป็นพวกท่านเอาไว้ท่านคิดหาวิธีรับมือไดโนเสาร์ได้แล้วค่อยกลับมารวมพลังกันใหม่ โอ้เข้าใจแล้วทุกคนทำตามที่ท่านปอเก้บอกเถิด
อ๋อ เฮ้ยโชคดีนะ
ลาก่อน
เดินทางปลอดภัยล่ะ
เอ๊ะอูโน่ล่ะอูโน่หายไปไหนแล้วอูโน่
เอ๊ะอูโน่มาอยู่ที่นี่ได้เช่นใดล่ะเนี่ยไว้
ฮึเจ้าพวกนั้นคิดจะหนีเหรอเจ้าไดโน่ไปจัดการพวกนั้นเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวข้าจะทวงเวลาทางนี้ให้ยาเฮ้ย
มาช่วยด้วย
เดี๋ยวร่วง
เฮ้ยอ้า โอ้ยเอ้ย
ยังไงเกือบแล้ว
แวบ
โอ้ยโอ้ย
หนีไปได้งั้นเหรอ แต่เอาเถอะแค่นักบวชกับเด็กๆจะทำอะไรได้ ยังไงซะนครลับแลทั้งหมดก็เป็นของข้าแล้ว <laughs>